คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือความน่าดูของภาพยนตร์ไทยเรื่องหุ่นพยนต์นั่นเองครับและแน่นอนครับเพื่อแฟนๆรายการของเราวันนี้เราจะมาล้วงลึก พูดคุยนะครับกับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับต้อนรับเลยนะครับคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับพี่ไม้น้องอัพน้องเจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Cinepop ของเราด้วยนะครับ
ครับผม
พี่ไม้ครับเริ่มแรกเลยเรื่องราวเป็นเรื่องราวของอะไรครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อและความศรัทธาครับซึ่งตัวละครมันก็จะมีตัวละครไทม์รับบทโดยภูวินอย่างเงี้ยเขาต้องไปตามหาพี่ชายเขาที่เกาะเกาะหนึ่ง
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าพอเข้าไปในเกาะเกาะเนี้ยก็ไปเจอตัวละครต่างๆไปเจอเจดเจอนิคุณาทิพย์อะไรเงี้ยไปเจอเต๊ะอัพเจอพาก้าเจมอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวลึกลับที่มันเกิดขึ้นซึ่งตัวละครตัวเนี้ยมีความไม่เชื่อเรื่องพวกนับถืออะไรพวกนี้เลยแต่เขาก็ไป
ครับ อือฮึ
เหมือนกับก้าวเข้าไปสู่โลกแห่งความศรัทธาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มาเจอเรื่องราวประหลาดๆเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ หลายคนอาจจะสงสัยครับพี่ไม้ว่าหุ่นพยนต์จริงๆคืออะไร
มันเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งอะครับที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วอะไรเงี้ยแต่หุ่นพยนต์ความพิเศษของเขาก็คือว่าเป็นสามารถเป็นได้ทั้งป้องกันตัวเราเองแล้วก็เอาไว้ทำร้ายคนอื่นก็ได้
ครับ อืม อ๋อคล้ายๆแบบควายธนูอะไรประมาณนี้คล้ายกันไหมครับ
ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ อะไรแต่ควายธนูก็คือเอาถ้าควายธนูคือเอาไปทำร้ายคนอื่นอะไรเงี้ยคือหุ่นพยนต์ก็สามารถเอาไปใช้แบบนี้ได้เหมือนกันใช่แต่ในขณะเดียวกันก็ปกป้องตัวเราเองได้ด้วยอะไรเงี้ยรับเคราะห์แทนได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม เป็นหนึ่งชนิดใช่ไหม ครับในส่วนของอัพกับเจมส์รับบทเป็นใคร
ครับ
character เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็
อัพก่อนเลย
อัพนะครับผมรับบทเป็นเต้ครับเต้นี่ก็จะเป็นเด็กวัดครับผมที่หลวงตาเก็บมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหน้าที่แบบช่วยงานในวัดช่วยนู่นช่วยนี่ซึ่งความชอบของเต้เนี่ยเต้เป็นคนแบบเหมือนฟังแล้วก็ชอบการสวดมนต์ชอบบทสวดชอบนู่นชอบอะไรเหล่านี้แล้วก็ชอบการปั้น
ครับ อืม อืม
เพราะว่าเราอยู่คุกคีกับอยู่ในหมู่บ้านเนี้ยมันก็แบบว่าทุกคนว่ามันจะมีช่างปั้นมีอย่างพี่นิกอย่างเงี้ยที่
หมู่บ้านเนี้ย
ครับ
รับบทเป็นเจก็แบบเป็นช่างปั้นหุ่นเลยอะไรเงี้ยเราก็ชอบในส่วนเหล่านี้ซึ่งเต้เนี่ยเป็นเด็กพิเศษครับผมที่เหมือนว่า โอเคเขาก็ จะมีเส้นเรื่องของตัวเขาเองด้วย
อืมเจมส์ครับ
เจมส์รับบทเป็นพระก้าครับ
ครับ
ก็เป็นพระผู้ใหญ่ในเรื่องครับเป็นพระที่อยู่ วัดวัดหนึ่งที่ มีภูวินนะครับไทม์ที่เข้ามาหาพี่ชายเขาปกติพี่ชายเขาเนี่ยจะอยู่วัดนี้และอยู่กับผมพระก้า พอมาถึงวัดปุ๊บ character พระก้าก็จะแบบดุดันรู้เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวัดเลยไม่อยากให้ไทม์เนี่ยเข้ามาเลยไล่ตลอดก็จะเป็นพระที่มี character แบบก้าวร้าวดูก้าวร้าวดูแบบดูร้ายๆอะไรเงี้ย
อืมต่างจาก character ก่อนๆที่เราเคยรับมาไหมครับ
ต่างครับด้วยอย่างแรกเลยคือก่อนๆกับพี่นาคกับพี่ไมค์ก็เป็นแบบได้เป็นสาวอะไรเงี้ย
ครับ comedy เลย
ใช่ครับวันนี้ก็แบบซีเรียสหน่อยเป็นพระอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับแล้วของอัพอะครับ
ก็ต่างครับต่างด้วยตัวบทเองมันก็ค่อนข้างท้าทายมากๆอยู่แล้วครับแล้วก็ ถามว่า ต่างกันไหมค่อนข้างเยอะครับ <laughs> ค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็
ต้องเตรียมตัวอะไรไหมก่อน
โอ้เยอะเลยครับผมมีก็มีทำ research เองด้วยครับผมแล้วก็มีได้ไป ทางมูลนิธิกับพี่ไม้แล้วก็กับทีมงานด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปนั่งคุยกับน้องๆคุยกับผอ.ที่มูลนิธิอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เราได้เข้าใจเขามากขึ้นเข้าใจว่าเขาคิดอะไรเป็นยังไงแต่ละคนแบบว่าพอได้คุยแล้วน่ารักมากครับน่ารักมากแล้วก็
อืม ครับ ครับ
คือทำให้ตัวเราเองอ่ะเข้าใจเขามากขึ้นด้วย
อืม เรื่องของ location ครับพี่ไมค์ภาพยนตร์เรื่องนี้เราถ่ายที่สถานที่จริงเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับเป็นสถานที่ต้นเรื่องด้วยเป็นสถานที่ที่ทำให้คิดเรื่องนี้ออกได้ด้วยก็คือ ที่สำนักสงฆ์อาจารย์ชวน
อืม
แล้วก็ที่วัดโกแก้วที่พี่เคยไปดู
ครับ
location มาเมื่อ4 ปีที่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากกลับไปถ่ายหนังที่นี่อะไรเงี้ยพอได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้ไปคิดพล็อตได้ที่นี่เพราะที่นี่ก็จะเป็นหุ่นสำนักสงฆ์อาจารย์ชวนก็จะมีหุ่นที่เขาเอากระดูกคนตายจริงๆไปใส่ไว้ในหุ่น
อ๋อ
ซึ่งเราก็ไปถ่ายที่นี่มาด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วที่มาที่ไปทำไมพี่ไมค์ถึงอยากจะ ถ่ายทอดเรื่องราวของหุ่นพยนต์ครับ
ด้วย location เนี้ยเราเคยอยากจะถ่ายหมดพี่นาคหนึ่งแล้วเราไม่ได้ถ่าย
ครับ อืม อ๋อเหรอครับ
เราพี่นาคหนึ่งไปได้ที่วัดปากแม่ลายใช่ไหมแล้วเราไม่ได้ถ่ายที่นี่แล้วเราก็บอกกับที่นี่ว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสอ่ะผมขอกลับมาถ่ายหนังที่นี่นะผมอยากถ่ายมากแล้วพอวันผ่านพี่นาคหนึ่งสองสามไปเงี้ยแล้วมันจังหวะที่เราเบรกพี่นาคหลังจากพี่นาคสามเราเบรกใช่ไหมครับเบรกแล้วหาโปรเจกต์ที่จะมาทำขั้นรอพี่นาคสี่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ก็คิดว่าจะทำอะไรดีแล้วผมก็กลับไปที่ location เนี้ยไปเดินเดินแบบเดินใน location อะไรเงี้ยแล้วก็เราเห็นหุ่นไงพอเราเห็นหุ่นเราก็เลยรู้สึกว่า เราน่าจะทำเรื่องหุ่นเนาะอะไรเงี้ยเราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันมีเรื่องราวหุ่นอะไรบ้างจนไปเจอข้อมูลว่ามีเรื่องการทำหุ่นพยนต์
อื ม
เราก็เลยหยิบเอามาหยิบทั้งสำนักสงฆ์อาจารย์ชวดที่เป็นเรื่องจริงหยิบทั้งเรื่องตำนานของการทำหุ่นพยนต์อะไรเงี้ยแล้วก็ตำนานการเอาคนเป็นๆมาทำหุ่นเงี้ยเอากัจับมารวมกันให้อยู่ในภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ครับ
อ๋อ ครับ ถามทั้งสามคนเลยครับว่าเชื่อเรื่องของหุ่นพยนต์ไหม
เอาจากผมอ๋ออันนี้ผมเชื่อครับใช่
พี่ไมค์กันก็ได้ครับ เชื่ออยู่แล้ว ต้องเชื่ออยู่แล้ว
เชื่อทำด้วยความเชื่อครับว่ามีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ศึกษาเราก็ดูอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็อย่างหุ่นพยนต์ในเรื่องเราก็เอาของจริงมาอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ ครับ อ๋อใช้ ประกอบฉากจริงเลย
ซึ่งผมก็เพิ่งรู้เมื่อ2 วันที่แล้วเหมือนกัน
ใช่ ครับ เอา
จริง
ว่าของจริงไอ้ที่
ตอนถ่ายไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เลย
ใส่มาเนี่ยไม่
ไม่เคยบอก
ไม่บอกใช่ไหม
เคยบอกเลย
ไม่เคยบอกครับ
ถามพี่ทีมอย่างเงี้ยครับทีมอาร์บอกว่า
ทีมอาร์ต
พ็อป
ครับ
ใส่ไปพ็อป
อ๋อ
ก็เหมือนจริงอยู่นะพี่ทำดีเหมือนกันนะโอ้ยยังนั่งดูอยู่เลยตอนแรกอะ
ของจริงแต่ว่าไม่ได้ปลุกเสกครับแค่
ของจริง
อ๋อก็คือปั้นจริงแต่ว่าไม่ได้ทำการ
เราเช่าแบบที่ไม่ได้ ไม่ไปเป็นของที่เราเช่ามา
อืม
จากสถานที่ที่เขาให้เช่าหุ่นพยนต์จริงๆแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกอะไรเป็นแค่ตัวเฉยๆยังไม่ได้ผ่านพิธีกรรมอะไรเลย
อืม ครับ อืม
เราไม่ได้เอาที่ผ่านพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เอามา
อัพอะครับพอเข้ามาสัมผัสตรงนี้เรามีความเชื่อไหม
ก็ ถามว่าเชื่อไหมมันก็เชื่อส่วนหนึ่งแล้วก็เชื่อและไม่เชื่อด้วยแหละครับเพราะว่าหนึ่งคือผมค่อนข้างเป็นคนแบบว่า fact จ๋า <laughs> แบบว่า research แบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็อะไรที่บางอย่างที่มันสามารถอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ได้บางทีเราก็อาจจะแบบมันก็มีความเชื่อมากกว่าแต่ว่าก็50-50ส่วนหนึ่งบางส่วนผมก็เชื่อนะมันก็แบบว่าเออมัน
อืม
บางอย่างมันก็อธิบายไม่ได้จริงๆเนาะ
ครับเจมส์ครับ
ก็ ตอนแรกก็ยังไม่รู้จักครับหุ่นพยนต์คืออะไรอะไรเงี้ยมารู้จักตอนตั้งแต่ถ่ายหนังนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็พอมาถ่ายหนังก็พี่ไม้บอกว่าจริงๆมันมีทั้งขาวทั้งดำจริงๆเราหยิบอะไรขึ้นมาแล้วปลุกเสกเนี่ยก็สามารถเป็นหุ่นพยนต์ได้อะไรเงี้ยครับก็
ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยก็เพิ่งรู้จักตอนถ่ายหนังเนี่ยครับ
พี่ไมค์ครับเรื่องนี้กับเรื่องที่ผ่านๆมาแตกต่างกัน
แตกต่างมากครับมากคนละอย่างเลยเพราะว่าอย่างตอนทำพี่นาคอย่างเงี้ยมันจะเป็น
มากน้อยยังไงฮะ
comedy มีความ
ใช่ฮะ
comedy แล้วก็มีผีใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เรื่องนี้มันจะไม่มี comedy เลยมันจะเป็นผีล้วนๆมีความน่ากลัวแบบถ่ายทอดด้วย feel บรรยากาศหลอนๆ ทั้งเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตัวละครทุกตัวมีปมหมดมันจะมีชั้นเชิงเรื่องบทที่มันแบบ มันซับซ้อนคำว่าซับซ้อนผมไม่ได้หมายถึงดูยากแต่หมายว่ามันมีจังหวะที่การเล่าเรื่องของการตัวละครที่มันดำเนินไปผ่านตัวไทม์เนี่ยคือคนดูจะรู้ตามไทม์เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะอันนี้ไปอะไรไปอะไรจนรู้แล้วรู้อีกรู้แล้วรู้อีกอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมันสืบกันไปสืบกันไปสืบกันไปอะไรเงี้ยเรื่องมันพลิกไปพลิกมาตลอดอะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรที่มันจะไม่เหมือนพี่นาคที่มันเล่าแบบตรงๆของมันไปอะไรเงี้ยอันนี้เชิงมันจะเยอะอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอดูละครเปิดตัวละครมาไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อือฮึ แล้วสำหรับหุ่นพยนต์ได้ plan ภาคต่อๆไปบ้างไหมครับ
ต้องไปดูตอนจบครับ
นะ
ต้องดูตอนจบครับเราจะรู้ว่า นั่นแหละสไตล์ผมถ้าเกิดใครเห็นลายเซ็นผมก็จะรู้ว่าผมจะจบแบบไหน
โอเค คือต้องบอกว่าหนังสยองขวัญกับคนไทยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
เอาละครับเดี๋ยวเชิญชวนแฟนๆรายการเลย
ครับ
ให้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์อะไรเงี้ยครับพวกเราทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเงี้ยก็ตั้งใจกันมากๆ location เราก็หา location ที่มัน unseen ที่สุดหลายๆที่มีทั้งที่โบอ่องด้วยที่กาญจนบุรีอะไรเงี้ยครับก็เดินทางกันค่อนข้างยากลำบากแต่ว่าก็ทำกันแบบสุดพลังเพื่อให้ทุกคน ได้สนุกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ฝากหุ่นพยนต์ด้วยครับผม
ครับให้ฝากทุกคนเลยครับ
ครับผมก็ อย่างที่พี่เจมส์บอกเนาะเคยบอกว่าดูในโรงยังไงก็ได้อรรถรสกว่า
อืม
ครับ
นะฮะก็อยากชวนทุกคนไปดูภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์กันที่โรงภาพยนตร์นะครับผม
ครับ
และเช่นเคยมาถึงคำถามประจำสัปดาห์กันดีกว่าคำถามก็คือใครรับบทเป็นเจดช่างปั้นหุ่นพยนต์ ใครทราบคำตอบแล้วรีบตอบมาเลยนะคะและอย่าลืมชื่อนามสกุลที่อยู่อย่างชัดเจนถ้าคุณเป็นผู้โชคดีเราจะจัดส่งของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ไมค์น้องอัพน้องเจมส์มากๆที่มาร่วมพูดคุยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครั
ขอบคุณมากครับ
บ